สวัสดีค่ะทุกคน แพงเองนะคะ ก็วันนี้จะมาทำคลิป 10 facts about me ทุกคนจะได้รู้จักแพงมากขึ้น เย่ ก็อย่างแรกเลยก็คือการถ่าย photo booth คือเป็นคนที่ชอบถ่าย photo booth มาก อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายบ่อยไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเวลาแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างน้อยก็ต้องแบบหา photo booth ถ่ายกันสักแบบอย่างน้อยหนึ่งรูปอะไรประมาณนี้ โอเคมา อย่างต่อไปที่ชอบมากคือการกิน แบบพวกอาหารไทย ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้คือชอบมาก แบบชอบมากๆ คือกินได้ทุกวัน คือมันฟินสุดๆ แล้วต่อไปก็คือต่อเลโก้ คือมันอาจจะมีแค่รูปเดียวแต่ว่าทุกคนคือเราชอบต่อมากจริงๆนะ แบบคือมันสนุกแบบมันฟิน คือแบบต่อไปลงไปคือแบบคือที่สุด ตอนนี้คือชอบกี่อย่างแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าอย่างต่อไปคือการถ่ายรูป แบบพวกถ่ายกล้องดิจิ ถ่ายแบบโทรศัพท์ปกติ คือเป็นคนที่ชอบถ่ายมาก แบบ คือหยิบขึ้นมาแล้วก็กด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 นั่นแหละ คือบางทีมันก็แบบเมมเต็มเพราะว่าถ่ายรูปอะไรพวกนี้ แต่ว่าก็ไม่ลบนะ แต่ว่าก็คือชอบถ่ายแบบถ่ายไปเรื่อยๆ อีกอย่างก็คือเราเป็นคนที่ชอบแมวมาก แบบเป็นทาสแมวเป็น cat person คือแบบทุกคนดูดิ คือมันน่ารักมาก แบบคือขนมันแบบนุ่มๆฟูๆใช่ป่ะ แล้วแบบคือดูหน้าแบบคือมันน่ารักมาก แบบบางทีมันก็อ้อนหรือว่ามันก็ไม่สนใจแต่ว่าไม่เป็นไร คือมันน่ารักอยู่ดี มาอย่างต่อไปก็คือเราเป็นคนที่ชอบกินขนมหวานมาก แบบชอบกินที่สุด กินได้ทุกวันวันละหลายรอบ คือกินได้หมด แบบกินได้จริงๆ แต่ว่าต้องเป็นของหวานที่มันหวานน้อย จะได้แบบกินได้อย่างไม่รู้สึกผิด แล้วก็กินได้เยอะขึ้น หรือเปล่า นั่นแหละ แล้วก็เราไม่ได้กินอย่างเดียวทุกคน เราทำเป็นด้วย คือเราทำขนมหวานเป็น อร่อยไหมไม่รู้ แต่ว่าทำเป็น คือเราว่ามันก็อร่อยนะ แบบคือเราทำเอง เรากินเอง เราก็มันก็โอเคอยู่ คือคนอื่นกินแล้วเป็นไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ แต่คือเราชอบมากจริงๆ ไม่ว่าจะแบบของหวาน น้ำหวาน ชาเขียว สมูทตี้ หรืออะไรเงี้ย อาซาอิ มาการองกินได้หมด คือมันเยอะมากอะเราอัพเวลไม่หยุดเลยทุกคน แล้วก็นี่คือเรากินขนมหวานเสร็จแล้วก็ต้องทำไง ต้องออกกำลังกาย ใช่ แล้วก็คือนี่คือกีฬาที่เราชอบเล่น ก็คือเป็นบาสเกตบอล คือเราชอบเล่นมากทุกคน คือแบบถามว่าเล่นเก่งไหมก็คือไม่ แต่ว่าคือชอบเล่น ชุดลงไหมไม่รู้ ไม่ลง โอเค นั่นแหละ แต่ว่าเราชอบเล่นมากๆ ใช่ คือถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนคือมันสนุกมาก แล้วก็มีอีก สองอย่างก็คือมีวอลเลย์ มีตีแบด แล้วก็มีฟุตบอล คือแบบตีแบดนี่เราก็ว่าเราก็แบบโอเคอยู่ คือเล่นเป็น เล่นได้ แต่ว่าฟุตบอลกับวอลเลย์อาจจะแบบไว้ก่อนเลย คือพยายามแล้ว คือมันได้แค่นี้จริงๆทุกคน คือแบบ คือเราต้องควบคุมเท้ายังไง ไม่เข้าใจ ส่วนวอลเลย์ก็คือแบบ ไปนอน คือเราเสิร์ฟไม่ค่อยข้ามสักเท่าไหร่ คือไม่มีคลิปเพราะว่ามันน่าเกินไป นั่นแหละ แต่ว่าคือเราเสิร์ฟไม่ค่อยข้าม แล้วก็เล่นวอลเลย์ทีไรคือมือช้ำตลอด เอ้ยแขนช้ำตลอด ไม่เข้าใจคือมันเป็นปกติไหมหรือว่ามันเป็นแค่เรา หรอ ต่อไปที่เราชอบมากที่สุดก็คือการเต้น คือเราคนที่ชอบเต้นมากทุกคนแบบ คือเราเคยเต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหม แล้วก็ได้ไปแข่ง แล้วก็แบบ คือมันสนุกมาก คือตอนที่ได้ซ้อมกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย คือมันแบบ มันสนุกมาก คืออาจจะมีเครียดบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ เออ มันคือสิ่งที่แบบมันใช่ มันแบบมันชอบ คือเต้น lead เต้น cover เต้นอะไร คือเราแบบ เราได้หมดเลยจริงๆ แล้วก็เราอาจจะไม่ใช่คนที่เต้นแข็งแรงหรือว่าบล็อกท่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่า เรามีความสุขมากๆทุกคนเวลาเต้น แบบเวลาได้ขยับร่างกาย แล้วก็ตอนที่แบบจะได้โชว์ได้ขึ้นแสดงบนเวทีอะไรเงี้ย แล้วแบบช่วง ก่อนขึ้นที่ต้องแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ย คือมันดีมากๆแบบมันฟินสุดๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เกี่ยวกับเราก็คือเราเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง แบบไม่รู้ว่ามันต้องคุยเรื่องอะไร ต้องเริ่มยังไง คือมันค่อนข้างยากนิดนึง คือจริงๆแล้วคนที่แบบพูดมากอยู่ เวลาแบบอยู่กับคนที่สนิทอะไรอย่างงี้ อยู่กับเพื่อน เมามอยอะไรกันประมาณนี้ แต่ว่า ก็จะพยายามพูดให้ได้มากขึ้น จะพยายามแบบหาเรื่องมาคุยให้ได้เยอะขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะยากอยู่ก็ตาม แล้วก็กว่าจะได้คลิปนี้มาคือแบบ ค่อนข้างที่จะยากลำบาก เพราะว่าแอดแมทอยู่ค่อนข้างหลายรอบ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็ทุกคนสามารถไปโหวตแพงได้ที่เว็บไซต์ GMMTV POCKY IDOL ไม่ก็สแกนได้ที่กล่อง Pocky ได้เลย โหวตได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะ แล้วก็โหวต GP12 นะทุกคน GP12 ใช่ ก็วันนี้ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย